สี่อย่าง
เฮ้ย ไม่มีเครื่องเสียงนั่นไหม มีคนมีเครื่องเสียงนะ
บ่สนใจตลาดนัดแล้วบ่
ยืมเงินได้ดิ ยืมเงินหาร้อย
ผมเห็นงาน
บ่สนใจตลาดนัดเลยติ
เอ้ยมาขอยืมเงินหาร้อยบาทนี้
บ่บ่บ่
ไปไกลๆเรื่องเงินเรื่องทอง
เร็วเร็ว ลีลาทำ
อ้าวบอกไหนให้ยืมเงินก็หาร้อย
อ้าวดีอยู่ด้วยนะ
ขายไปตั้งหลายอันแล้ว
เคนเคน
หาก่อน
ตอนไหนดีแล้ว
นั่นแหละหมาหมาไปที่ไหน เอาไปเท่าไหร่
สบายสบาย
เมาเลย โอ้ย
สบายสบาย
มื้อนี้หยุดงานก่อนนะ
ฮะ
มื้อนี้หยุดงานสิ
โดนเหรอวะ
บอพอเขากัดดึก
อ๋อ รู้ว่ามาอยู่นี่ตั้งนานแล้ว
พี่พี่พี่
เคยเจอหน้าอย่างทีเลย
เออวันนี้
ฮะ
โอ้ยมาแกะเอาไปหรอก
ว้าวเอาไปแกะไปเลือกกันนะ เดี๋ยวเอาไว้กินเองก็ได้
ยังยังยังลิงให้โอกาส
อุ้ย
ไม่กินได้มาหรอก
เอาเรียบร้อย
ต้นที่ที่ไป ต้นไปอยู่ฝั่งนู้นดีเราจะได้สบกัน ต้นเก่งนี่ เดี๋ยวเพิ่งมันแก้ไม่สวย
ให้โอกาสจริงให้โอกาส
แก้ยังไม่ได้สวย
ไปไปดิ
โอ้
พี่นุ้ย
เราเนี่ยเอาไปใบก่อน
ที่นั่นรักดี
ยังหาเลยเพื่อนมันมีใช้
นะ
เฮ้ยเกือบ
หาบ่ได้
ถูกไหม
ต้นเอาให้ดีนะห้าม ผมไม่เอาพี่อ๋อย
ฮะ
พี่อ๋อยมาตามสูตรมาปั่นคือผมหาออกวะ
อืม อันนี้ตะกร้าใบเดียว
ให้โอกาส
เออเรามากวนประสาทเลยใช่
ว่าจะเอาตะกร้า
ตัวมีมูเว่า
นี่นะ
ง่าย
นี่หุ่นนี่พอบ่
ฮะ
หุ่นนี่เลยนี่
กวนประสาทเราไป
ไอหุ่น
เออเรามากวนประสาท
อ้าว
ซื้อไป ของซื้อของน้ำฝนเราไปตัวนึงขายบ่ออกเลย
มันกดมาบนนี้ของอย่างไห้
ไปสี่ตัว
น่าตีแบบปะ
ขายเที่ยว
ขายนม
เรียบร้อยจับ ไป
เจ้าเมียเจ้าเมีย ดึงนี่ดีเลย
ขโมยด้วย มีประโยชน์อยู่กับไฟประวัติ
เฮ้ยไอ้น้ำเนี่ย พี่น้ำไม่เกี่ยวพี่น้ำไม่เกี่ยว
ยาวคนนี้เป็นตะลุน
งาน
น้ำไม่เกี่ยวเอา
พี่น้ำไม่เกี่ยวอย่าลืม
คุณถ่ายไม่เกี่ยวอย่าลืม
อ่ะต้น
เที่ยวไปขายเร็วๆใช่ปะ
มาพิธีแมวที่นั่นกลับมาเป็น เออเขาเรียกเจตนาไม่เอาเอามาเลยเอามา
ถามว่าปาก
พิธีเต้น
ถามว่าปาก
จะไปเห็นอย่างไรนะ
นะ
เห็นอย่างไร
ซื้อของเรามาหาซื้อโคกกิน
อุ้ย
อุ้ย ตายก็สู
ต้นมาอยู่ฝั่งนี้ต้น ต้นมาอยู่ฝั่งนี้
มันมุมมันว่าเชีย
ร้อนบอกว่านั่น
เฮ้ย
ต้นไม้มันเสียว่ะ
พอมันเย็นแล้วมันเย็นแล้ว
ร้อยไป
ให้เป็น
ไอเคนน้ำเคน
เอาเอาที่นี่เอา
หลังมาแต่งตัวร้อนๆนี่ดิ
ทำงานอยู่ไม่ใช่ดินนะ
บ่ เตารีดเต็มแล้วต้องไว้เอาเต็ม
บ่เลย
เอาหนังแต่งตัว
ไม่ได้
โดนแล้ว อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ลูกเสิร์ฟเขาไม่นับ
นั่นแล้วที่ร้านขายแล้ว
ลูกเสิร์ฟเขาไม่นับเคน
เอาแล้วเดี๋ยวต้นก็แย่งได้
แยกแล้วเคนเป็น เอา
ต้น
สบายสบาย
เฮ้ยต้นระวังเหล็กนะ
ไม่มีอะไร
ระวังน้องนะ
เฮ้ยลิงฟ้านี่หว่าเอาดิ
ต้นเข้าไปเอาดิต้นเข้าไปเอาดิเฮ้ยดีๆเข้าไปเอาดิ ระวังเหล็กนะยกกันอย่างนั้นนะ อ่ะเก็บมา
เร็ว
อ่ะน้ำไม่อยากเข้ากล้อง อะไรเนี่ยเข้ากล้อง
อุ้ย
นะในตะกร้าไม่เดียว
ได้แล้ว
ใครเป็นเพื่อนนะ
เอาจากบาท
บาทต่อมา
สามร้อย
บาทเดียวก็เอา
สามร้อย
โอ้ในตะกร้าโอ้
มันของเวฟปะวะ
ของดีเลยเนี่ยนั่น
เย็บ
เดี๋ยววะวัดอีกก่อน
เห็นไหม
ลิงหาย
โอ้ยต้นมี
เออของเวฟอันนี้
น่าหายากนี่ตอนไม่ได้ผมหาหายากยากเฮ้ยต้นมา ต้นพ่อแล้วตามมาเดี๋ยวเราได้ของดี
เย็น
เอารอบอีกเที่ยงนี้เราเที่ยงนี้
ไม่ได้แก้วปะ
นะ
แก้ว
โอเคครับ
เฮ็ดโยน
จบคลิปแค่นี้ครับผม